รุ่นพี่จิฮารุ แงรองหัวหน้า ฉันกำลังรอเลยค่ะรองหัวหน้า ว่าแต่มาที่นี่ได้ยังไงน่ะ นั่นสิคะเครือข่ายการสื่อสารในเอลิดูเป็นอัมพาตไปเลยนี่ ประธานลิโอควบคุมเครือข่ายเอาไว้ใช่ไหม ใช่ แต่ฉันมีของบางอย่างที่หัวหน้าฮิบาริเตรียมไว้เผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะ ของที่ฮิบาริเตรียมไว้ให้ อัน อัน อันนั้น อันนั้นไง พี่โมโมอิ อันนั้นเหรอ หมายถึงอันไหนล่ะ ก็ที่เราตามหาเพื่อวิเคราะห์ จี เบเบิล ไง กระจกสินะ อืม ฉันแฮกเข้าเครือข่ายของเอลิดูด้วยกระจกได้สำเร็จนะ และก็ขับไล่ประธานออกไปได้แล้วด้วย เพราะว่าไงนะ งั้นก็แปลว่าที่หัวหน้าฮิบาริถูกสภานักเรียนยึดกระจกไปตั้งแต่แรก ก็เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์อย่างวันนี้งั้นเหรอ นี่สิอดีตหัวหน้าของโบริทัสขอคารวะเลย สมกับเป็นจิฮิโร่เทพีแห่งโบริทัส เทพีเหรอคุณครู ฉันว่ามันเวอร์เกินไปนะคะ หืม แต่ แต่ว่าการเข้าถึงคลังของที่ถูกยึดมันก็ไม่ง่ายเลยนี่นะ เลี้ยวคนเดียวทำไม่ได้หรอกนะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นฉันมีคนช่วยอยู่นะ โชคดีที่ข้อมูลภารกิจของชมรมนี้ทำให้หลุดพ้นจากเครือข่ายเฝ้าระวังของประธานลิโอไปได้ สวัสดีค่ะเทรนเนอร์ ซิมิเละ พอได้ยินข่าวว่าอาริสึก็คิดอยู่ว่าคงเฉยๆไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจมาช่วยอีกแรงนะคะ พอได้ยินพอได้ซิมิเละมาช่วย ตอนนี้เรากำลังทำสงครามต่อต้านอยู่กับโดรนคลังของที่ถูกยึด ถึงไม่รู้ว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหนก็เถอะ ถ้าเป็นเรื่องการอดทนแล้วก็ไว้ใจฉันได้เลยค่ะ ครูเชื่อใจเธอเต็มร้อยนะ ซิมิเละสุดยอดถึงจะใช้กระจกก็เถอะ แต่ไฟวอลตอบสนองทันทีเลยแฮะ ต้องรีบวางหมากก่อนที่จะยังมีตอนที่ยังมีโอกาส ถึงตาพวกเราแล้วบริทัศน์ ถ้าเป็นเรื่องนี้วางใจได้เลยรองหัวหน้า เราจะเราจะคงสภาพเครือข่ายเอาไว้ให้สมบูรณ์ ถึงต้องใช้ทรัพยากรทั้งหมดของพวกเราก็เถอะ ใช่ค่ะ จะพยายามอย่างเต็มที่เลยค่ะ ฝากเรื่องรักษาเครือข่ายเอาไว้ด้วยนะ แต่จากนี้ไปฉันจะรับหน้าที่เป็นคนนำให้เอง ทุกคนยังสู้ไหวใช่ไหม แน่นอน งั้นมาเริ่มโจมตีกลับกันเลย หุ่นยนต์ล้ำยุค หยุดเคลื่อนไหวลงแล้ว ตอนนี้ชมรมวิศวกรรม ค่ะ รับทราบคำสั่ง ฉันติดตั้งของที่เตรียมไว้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ นี่มันคืออะไรกันแน่ ติดตั้งฟังก์ชันติดตามอัตโนมัติพร้อมด้วยฟังก์ชันกันน้ำและฝุ่น ไม่ว่าจะสภาพแวดล้อมศูนย์สมบูรณ์หรือสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงกว่า สามพัน องศาก็คงความเสถียรสภาพไว้ได้และยังรับรองความปลอดภัยชั้นสูง สิ่งที่พิสูจน์ศักดิ์ศรีของชมรมวิศวกรรมที่ใช้งบประมาณกว่าครึ่งปีสร้าง ลำโพงระยะไกลรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นแค่ลำโพงทำไมต้องมีฟังก์ชันพวกนั้นด้วยล่ะ ถามอะไรโง่ๆนะคะครู อุ๊ย ฟังก์ชัน ฟังก์ชันพวกนี้ใช้ได้เวลาของมันแหละ การติดเอาไว้คือวิสัยของมนุษย์ ก็ประมาณนั้นแหละ เอาละถ้างั้น ยิงได้ โอ้ยคันปากมากเลย อยากจะพูดบทแบบนั้นบ้าง อดทนไว้ก่อนนะพี่โมโมอิ แต่ดูเหมือนจะไม่ต้องพูดแล้วละสมกับเป็นลำโพงที่สมกับเป็นลำโพงฝีมือของพวกเรา เสียงดังกังวานจริงๆ นี่คือความหมายของลำโพงของพวกเธอเหรอ เอาเถอะทุกๆคน เจ้าลำโพงของเรา ล้มได้อย่างหวุดหวิดเลยแฮะ ได้ผลแล้ว หุ่นรบล้ำยุคเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากเลยนะ แต่ว่าทุกคนก็ร่วมมือกันจนล้มพวกนั้นได้ค่ะ ต้องพูดยังไงดีนะ เหมือนทุกคนช่วยกันตีบอสจนตายยังไงอย่างนั้นแหละ เยี่ยมทุกคนทำได้ดีมาก แต่ของจริงมันคือหลังจากนี้ต่างหาก เราต้องรีบเคลื่อนไหว ตอนที่กระจกยังยึดเครือข่ายเอาไว้ได้อยู่ ฉันจะนำเอง คือว่า แบบว่า ขอโทษนะพวกเราช่วยได้แค่เท่านี้ ทุกคนเป็นยังไงบ้างน่ะ ช่วงเวลาวิกฤตจริงๆเลย อุตส่าห์ทำได้ดีจนถึงตอนติดตั้งแล้วเชียว ถือเป็นตารางงานที่โหดร้ายมากเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบอยู่แต่ในร่มอย่างฉัน ส่วนฉันแทบจะขยับนิ้วไม่ได้เลย ถึงจะน่าอับอายแต่ท่าทางพวกเราก็คงถอนตัวออกจากภารกิจนี้แล้วละ รุ่นพี่อุทะ ไม่เป็นไร ขอบใจที่มาช่วย ลำโพงเมื่อกี้เด็ดดวงมากเลยค่ะ จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ไม่ต้องห่วง พวกเราจะไปช่วยอาริสึมาให้ได้ ถ้าพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็ โมโมอิ หืม ฉันจะให้อันนี้เผื่อไว้ก่อน มันจะเป็นประโยชน์ในเวลามีเรื่องอันตรายนะ นี่มัน เข้าใจแล้วค่ะ จากนี้ต่อไปก็ฝากด้วยนะคะ พยายามเข้านะทุกคน